ตอนแรกที่ได้ยินชื่อแค่รู้สึกว่าชอบในชื่อก่อนว่าแบบแปลกดีแล้วก็ดูมีอะไรในแค่ชื่อของมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จนทำบทเสร็จพอทำนู่นทำนี่เสร็จจบทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีทางผู้ใหญ่ด้วยที่แบบเข้ามาคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบสนใจไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะมีหลายปัจจัยค่ะแบบอันแรกก็คือโอเคเราจะคิดว่าเราจะทำออกมาได้ดีไหมตามที่ต้องการหรือเพราะว่าอ่านบทแล้วเราก็ชอบอะไรเงี้ยและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพอเมื่อก่อนเราอาจจะเคยเล่นหนังมาก็จริงแต่ว่ายังไม่ได้ถึงกับขั้นเต็มตัวเล่นทั้งเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอครั้งนี้มาแล้วก็แบบก็เสียวๆนิดหน่อยว่าแบบจะเป็นยังไงนะตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แรกๆจะสับสน <laughs> อยู่นิดนึงว่าพอเขามาเล่นปุ๊บเขาก็จะเปลี่ยนเป็นนักแสดงพอเขาไม่ได้อยู่ในเซตเขาก็จะเปลี่ยนเป็นผู้กำกับแรกๆก็จะสับสนว่าอ๋ออันนี้อยู่ในมูดไหน <laughs> อยู่ในหน้าที่ของอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่นั้นเองแต่ก็ไม่ได้กดดันอะไรมากค่ะเราอ่านบททั้งหมดแล้วค่ะก็ชอบในเรื่องของบทแล้วก็รู้สึกว่า ตัวเพนเป็นตัวละครที่มีเสน่ห์มากแล้วก็มีอะไรให้เล่นเยอะมีตั้งหลายแบบหลายแนวอะไรอย่างเงี้ยค่ะบู๊ด้วยมีดราม่ามีตลกซึ่งเขาเขียนมาเลยทำให้รู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เหมือนรวมทุกอย่างอะค่ะก็คนดูน่าจะเซอร์ไพรส์ดีกับบางฉากอะไรอย่างเงี้ยค่ะบุคลิกของตัวเพนคือจะมองโลกในแง่ดีค่ะหรือว่าจริงๆแล้วเขาอาจจะไม่ได้สวยมากแต่ว่าพอเขาเป็นผู้หญิงที่มองโลกในแง่ดีอะคือคนที่มีโอกาสได้มาคุยกับเขาเนี่ยอยู่ดีก็สามารถที่จะตกหลุมรักคนนี้ได้อย่างเงี้ยค่ะคือในเรื่องเขาทำเป็น PR ก็คือเป็นผู้หญิงเก่งเป็นผู้หญิงฉลาดเป็นผู้หญิงคล่องแคล่วว่องไวสามารถคิดแล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวเองได้เกือบทุกอย่างจริงๆแล้วเพนก็ มีแฟนแล้ว <laughs> ก็คือพี่ปกป้องเป็นคุณหมอที่ทั้งหล่อทั้งรวยเรียกได้ว่า perfect ทุกอย่างเลยค่ะแล้วเขาก็แบบดูแลเราดีมากบางทีเขาดูแลเราดีมากจนบางทีเราจะแบบไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่แต่ด้วยความที่ว่าเรายอมทุกอย่างก็เพราะความรักเพราะเรารักเขาคบกันมานานอะไรอย่างเงี้ยค่ะมี บุคคลแปลกหน้าคนหนึ่ง <laughs> ผู้ชายคนหนึ่งที่ค่อนข้างประหลาดมาให้เราช่วยเรื่องของเขาว่าเขาอยากจีบเพื่อนสนิทของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแรกๆที่เขาเข้ามาเนี่ยเราก็คิดว่าผู้ชายคนนี้ต้องแบบเหมือนออกโรคจิตนิดๆอะไรเงี้ยดูแบบตามๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอหลังๆเรื่อยๆพอเขามาปรึกษาเรื่อยๆก็เลยทำให้เพนกับชวด สนิทกันมากขึ้นพอสนิทกันมากขึ้นปุ๊บมันก็เลยเป็นผลพลอยทำให้เพนรู้ว่าจริงๆแล้วเพนชอบอะไรอยากได้ความรักแบบไหนจริงๆแล้วอยากอยู่กับคนแบบไหนกันแน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นอีกมุมนึงที่ช่วยเป็นคนทำให้เพนได้เห็นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่บีมคืออย่างเรื่องก่อนหน้านี้ค่ะก็ได้เล่นแต่ว่าไม่ได้เล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเรื่องนี้ก็ต้องมาเป็นแฟนกันเลยอะไรอย่างเงี้ยแรกๆก็จะแบบเกรงๆเขินๆนิดหน่อยตามภาษาค่ะแต่ว่าพอมาร่วมงานจริงก็ เขาจริงๆแล้วเขาเป็นคนตลกเหมือนกันนะคะคือเขาก็มีมุมชอบแบบ หยอกล้อเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็มีตอนทำงานก็เลยทำให้เราแบบสบายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะบุคลิกเขาค่อนข้างคล้ายๆกันเลยนะคะหมายถึงว่าในเรื่องปกป้องเป็นคุณหมอหน้าที่แบบต้องรักสะอาดแน่นอนต้องดูแบบเรียบร้อยดูเนียบทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอกับพี่บีมก็ดูแบบเข้าอ่ะหนูว่าเขาดูตรงกับบุคลิกนี้มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอตอนเล่นอย่างเงี้ยค่ะพอเราเล่นด้วยอย่างเงี้ยเราก็ enjoy กับเขาไปด้วยว่าแบบเขาเป็นหมอคุณหมอเนี่ยคือทำดูแบบเชี่ยวชาญเชียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> พี่แดงเขาก็จะอยู่ในค่อนข้างอยู่หลายหน้าที่ใช่ก็หลายตำแหน่งก็มีเป็นผู้กำกับเขียนบทหรือแสดงด้วยแล้วก็จะแต่งหน้าด้วยนิดนึงมาจับผมดูผมว่าเอ้ยหน้าอย่างนี้ต้องประมาณนี้นะแล้วก็ดูเรื่องของเสื้อผ้าว่าโอเคต้องแต่งอย่างนี้แล้วก็เรื่องของ location แล้วก็มีอะไรมีช่างไฟ มีสวัสดิ์เติมน้ำอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็ครบทุกอย่างก็เขาก็คงอยากได้ในสิ่งที่เขาต้องการที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับมุมของแพทก็รู้สึกว่าน่าจะหนักเหมือนกันเพราะว่าสมมติว่าตื่นตั้งแต่สมมติตี 5ทำงานถึงเที่ยงคืน ก็คือถ้าเป็น part นักแสดงธรรมดาเนี่ยเขาก็จะมีช่วงเวลาพักของเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเป็นผู้กำกับด้วยพอ สั่ง cut ปุ๊บเขาก็ต้องวิ่งไปละวิ่งไปคิดนู่นคิดนี่ต่อวิ่งไปดูว่าซีนต่อไปจะถ่ายอะไร ได้อย่างที่ต้องการหรือเปล่าไม่ได้ก็ต้องแก้ปัญหาอีกแต่แพทคิดว่ามันไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่กับการ สมาธิคือต้องแบบนิ่งมากแน่วแน่มากแล้วก็ยังดีตรงที่ว่าก็รู้ว่าเขารักในงานของเขาก็คือรู้ว่าเขาต้องอยากให้งานเขาออกมาให้ดีที่สุดอยู่แล้วอะค่ะก็พอเขารักก็เขาก็จะทุ่มเททุกอย่างอยู่แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะก็ส่วนฉากที่ประทับใจนะคะเป็นช่วงเวลาของคืนวันเสาร์ถึงเช้าวันจันทร์นะคะก็คือไปถ่ายที่เกาะกูดกับปามุลีก็คือที่ที่ไปถ่ายเนี่ยค่ะก็สวยมากน้ำสวยก็คือจริงๆเราแพทยังไม่อยากเล่าอันนี้มากค่ะก็อยากให้ลองไปติดตาม ในช่วงเวลาของคืนวันเสาร์ถึงเช้าวันจันทร์ค่ะก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งบรรยากาศหรือแบบแต่ละซีนที่เราเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแต่ละซีนเราค่อนข้างแบบมี detail เล็กๆน้อยๆหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้ลองติดตามกันดูก็น่าจะชอบกันอย่างเงี้ยค่ะเสน่ห์เรื่องนี้คือเรื่องนี้ก็เป็นเรื่อง romantic comedy อยู่แล้วที่รับรองว่าต้องมีเสียงหัวเราะทุกคนน่าจะรักแล้วก็น่าจะชอบแล้วส่วนเรื่องนี้อีกมุมนึงก็คือจะมีหลาย mood ในเรื่องเดียวกันเช่นมีทั้งตลกดราม่าหรือว่ามีบู๊มีแฟนตาซีนิดๆหรือมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ในเรื่องค่อนข้างจะรวมทุกอย่างอยู่ในเรื่องเดียวกัน ค่ะ ก็นี้ก็น่าจะเป็นเสน่ห์ของมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ